เขาก็ยังจับปลาหลายมืออยู่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ยังไม่แต่งงานกันนี่เขาก็มีสิทธิ์ไปหาคนอื่น รอยร้าวไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มั่นละไล่ออกจากบ้านก็ได้ที่จะ ทำให้
ชูดาเหรอ
เขาพูดไม่มีเธอมาเล่าเรื่องราว
อยาก
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้มีเรื่องนี้มาคุยกันนะคะ ในความสัมพันธ์การเริ่มต้นคบหากันนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็น สามีคู่สามีภรรยากัน การเริ่มต้น ที่เราจะคบหากันคือหนึ่งเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเราต้องมีความชื่นชอบในตัวของกันและกันนะคะ แต่บางครั้ง มันก็ บางคู่ก็ไปกันไม่รอดนะบางคู่ก็โอเคก็ไปกันตลอดรอดฝั่งอยู่กระทั่งแต่งงงแต่งงานนะคะ แต่หลายคู่ที่ต้องจบความสัมพันธ์แบบงงๆนะคะ เหมือนน้องท่านนี้นะคะบอกว่า มีเรื่องอยากปรึกษาเพราะตอนนี้เครียดมากคือน้องคบหากับแฟนชาวต่างชาตินะคะ ก็แรกๆความรักก็ราบรื่นก็ไม่มีอะไรนะคะก็ เอ่อก็ไม่มีอะไรคือจะประมาณว่า อันนี้ป้าแก้วเดานะคะว่าจะเป็นฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยนะคะเพราะว่า เพิ่งไป เจอกันนะคะแต่แต่ว่าคบหากันเป็นแฟนจนจนกระทั่ง plan จะแต่งงาน plan จะมีลูกด้วยกันกี่คนคือ plan อนาคตร่วมกันนะคะ แล้วทีนี้ น้องบอกว่า มีเรื่องทะเลาะกันกับแฟนเพราะว่าน้องเห็นแฟนไปคอมเมนต์ผู้หญิงคนหนึ่งเข้า น้องก็เลยคือคือผู้หญิงอะเนาะก็เลยไปแอบส่อง ผู้หญิงคนนั้น เสร็จแล้วก็ไปขอ add เป็นเพื่อน ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้ไปฟ้องแฟนว่าเราไป add เพื่อนเขานะคะซึ่ง หมายความว่าผู้หญิงคนนี้ต้องรู้ว่า น้องกับแฟน คบหากันอยู่นะคะแต่เธอ no สน no care นะคะ อพอแฟนของน้องรู้ ก็โกรธมากก็โวยวายนะคะบอกให้ น้องอ่ะ บล็อกเขาไปเลยบล็อก ไอ จี เขาไปเลยทะเลาะกันจนตอนนี้ แฟนน้องอะ unfriend ทุกช่องทางนะคะแต่ก็ยังติดตาม follow ของผู้หญิงคนนั้นอยู่ก็คือน้องน้องไปแอบส่องเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้องก็เลยสับสนมากวางแผนจะแต่งงานมีลูกด้วยกันนะคะ ทะเลาะกันใหญ่โตกลายเป็นว่าความผิดของเราที่เรา ไปแอคเอาผู้หญิงคนนั้นไปแอบส่องผู้หญิงคนนั้น คือปกป้องผู้หญิงคนนั้นเห็นผู้หญิงคนนั้นสำคัญกว่าเรา อะไรแบบนี้นะคะ คือน้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกแย่มากเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนมาคอมเมนต์ ไปในทิศทางที่ป้าแก้วคิดคิดไว้นะคะคือ บอกว่าเขาเห็นความรู้สึกของคนอื่นสำคัญกว่ามันชัดเจนเลยค่ะ ค่อยๆถอยออกมานะคะอย่าไปให้ค่ากับคนที่ไม่คู่ควรนะคะ บางคนก็บอกว่า move on ค่ะที่ผ่านมา <coughs> พี่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วในเมื่อเขาแคร์อีกฝ่ายมากกว่าเราก็ปล่อยเขาไปนะคะมันยากที่จะทำใจแต่ถ้าคุณทำได้วันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองนะคะที่ออกมาละออกมาจากรักแย่ๆแบบนี้นะคะสภาวะแย่ๆแบบนี้ คือ <coughs> เรื่องแบบนี้นะคะ ผู้หญิงเราเนาะมันไม่ไม่ว่าคู่ไหนไม่ว่าใครล่ะ เวลาคบหากับใครแล้วก็ตาม คือ มันมีเซนส์อย่างหนึ่ง เราเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยแฟนเราไป เอ่อ คอมเมนต์ผู้หญิงคนนี้ทำไมคือถ้าไปคอมเมนต์ปกติธรรมดามันก็จะไม่แปลกแต่ถ้ามันมีอะไรที่ คือน้องต้องดูแฟนออกนะคะเราเราจะต้องรู้จากแฟนของเราดีนะคะว่าเฮ้ยมันลักษณะนี้มันไม่ใช่แล้วเว้ยเฮ้ยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ คือ <laughs> น้องอ่ะจะไป ไป เขาเรียกอะไรอะคะ ไปสืบนะไปสืบ ความลับของแฟนแต่กลายเป็นว่าให้เขาจับโปะได้นะคะ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไป ดูไปอะไรเลยนะคะถ้า ถ้าแฟนเราไม่ซื่อสัตย์หรือว่าอะไรก็ตามถ้าเราสงสัยอะไรถามแฟนโดยตรงเลยนะคะถ้าถามแล้วเขา โกรธเรา ว่า เหตุผลล้านแปดอะไรก็ตามนั่นแสดงว่าเขายัง รักเราไม่มากพอเขายังเผื่อเลือกเขายังไม่หยุดที่เรานะคะ แสดงว่าคนแบบเนี้ย อืมเขาเรียกอะไรอะ เรา มองไม่เห็นอนาคตกับเขาหรอกถึงแม้เขาจะวางแผนกับชีวิตอะไรกับเราก็ตามนะคะคือผู้ชายอ่ะบางคนที่เร็วๆนะคะมันจะพูดอะไรก็ได้ นะมันจะให้ความหวังเราจะอะไรก็ช่างแต่ เขาก็ยังจับปลาหลายมืออยู่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ยังไม่แต่งงานกันนี่เขาก็มีสิทธิ์ไปหาคนอื่นคุณ การที่ตกลงคบหากันเป็นแฟนคบหาดูใจกัน นั่นคือ คุณต้องหยุดความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณจะต้อง แล้วเราก็ต้องหยุดความสัมพันธ์จาก ผู้หญิงคนอื่นจะต้องมา โฟกัสที่คู่ของเรา นะคะ ว่าจะประคับประคองอย่างไรให้ไปตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งแต่งงานมีลูกแล้วก็มีอนาคตร่วมกัน นะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพิ่งคบหากันเป็นแฟน ต่างคนต่างจะไปมีอะไรกันก็ได้นะคะไปมีใครก็ได้อันนี้ไม่จริงนะคะ มันมันมันแสดงให้เห็นว่าในอนาคตถึงจะแต่งงานกันไปแล้วเขาก็จะมีคนอื่น จริงไหมคะ คืออย่าเอาตรรกะความเห็นแก่ตัว มามาอ้างให้ตัวเองดูดี นะคะผู้ชายคนนี้ เขาไม่ได้รักน้องนะถ้าเขารักน้องเขา จะไม่เกิดเรื่องราวที่เขาไป วอลแวร์กับผู้หญิงคนอื่น นะคะ move on เหมือนที่เพื่อนๆบอกนะคะตัดใจ นะคะ ตัดใจน้องน้องต้องรู้ล่ะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับเขาเนี่ย มัน มันมั่นคงหรือไม่หรือมันกำลังงอนแง่นหรือว่าคือเราต้องเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ต้องยอมเขาไปซะทุกๆเรื่องเพราะกลัวเขาจะทิ้งเรากลัวเขาไม่รักเรา นะคะคือน้องต้องรู้อยู่แก่ใจ ดังนั้นแล้วสถานการณ์แบบนี้อย่าฝืนนะคะอย่าฝืน ตบมือข้างเดียวไม่ดังแน่นอนนะไม่ว่าต่อให้ผู้หญิงคนไหนมาอ่อยแฟนเราก็ตามถ้าแฟนเรามั่นคงอยู่ที่เราเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะนะคะ แสดงว่าเขารักเราไม่พอ และเขาไม่หยุดที่เราคนเดียวนะคะป้าแก้วขอย้ำเลยว่า ผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นสามีในอนาคตของน้องเพราะว่า ขนาดยังไม่ได้แต่งงานกันคบหากันเป็นแฟนเขายังเป็นแบบนี้ปกป้องผู้หญิงคนอื่น โกรธเรานะแล้วก็ ในอนาคตต่อไปข้างหน้า นะเขาจะต้องมีคนอื่นไปเรื่อยๆน้องน้องเห็นอนาคตตัวเองเลยว่าต้อง เดินไป ทั้งน้ำตานะคะ กับความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว ต้องทนอยู่ฝ่ายเดียวต้องยอมรับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะอย่ายอมเป็นเบี้ยล่างของผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่ กระล่อนไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ ไม่รักษาคำสัญญานะคะยังไงป้าแก้วขอเป็นกำลังใจให้น้องท่านนี้นะคะขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวขอให้ค้นพบทางออกหาทางออกให้กับตัวเองที่ตัวเองมีความสุขได้ในเร็ววันนะคะแล้วก็ป้าแก้วหวังว่าคลิปนี้ เหตุการณ์นี้ประสบการณ์นี้ของสาวท่านนี้อาจจะ ให้ทำให้หลายๆคนหรือใครที่กำลังประสบปัญหาอย่างนี้ได้คิดนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอตัวไปทำงานกันนะคะขอเอวังด้วยประการฉะนี้ค่ะสวัสดีค่ะ